และในวันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 4 ที่น้องๆจะต้องขึ้นโชว์คอนเสิร์ตกันแล้ว กับสัปดาห์ของโจทย์เพลงแดนซ์ซึ่งเราต้องการให้น้องๆทุกคนเข้าใจถึงการทำงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์กแล้วก็สร้างความพร้อมเพรียงให้เกิดขึ้น เมื่อต้องขึ้นโชว์ต่อหน้ามวลชนจำนวนมากแล้วครับ และตอนนี้เทรนเนอร์และน้องๆทุกคนก็พร้อมที่จะมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่จะต้องขึ้นแสดงคอนเสิร์ตแล้วล่ะครับ
เห็นป้ายแล้ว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 
ต้องไปเล่นคอนเสิร์ตสวนลุมแน่เลย เดี๋ยวพอไปเล่นคอนเสิร์ตที่นั่นพอเล่นเสร็จปุ๊บปล่อยเด็กไว้ที่กรงลิงเลย
จะไปโชว์ที่ไหนกันแน่เนี่ย เห็นป้ายแล้ว
จ้า พอเห็นป้ายก็รู้กันแล้วว่าเป็นสถานที่ที่จะต้องมาขึ้นแสดงโชว์ นั่นก็คือสวนวชิระเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟนั่นเองล่ะครับ
สวัสดีครับ นักปั้นฝันและศิลปินตัวน้อยทุกท่าน สวัสดีครับ ที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้คงจะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกปลอดโปร่งสบายไปกับบรรยากาศภายใต้ต้นไม้ของที่นี่นะครับ ที่นี่คือสวนรถไฟหรือสวนวชิระเบญจทัศน์ ปอดขนาดใหญ่ของคนกรุงเทพ ซึ่งนอกจากจะเป็นสถานที่เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจมาออกกำลังกันแล้วเนี่ยนะครับ ยังเหมาะที่จะเปิดคอนเสิร์ตโจทย์เพลงแดนซ์ของเราในสัปดาห์นี้ด้วยครับ เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยเต็มไปด้วยมวลชนคนรักการแดนซ์ ที่เราจะมาให้ความสนุกสนานกับพวกเขา และตอนนี้พวกเขารออยู่แล้วครับ
และนี่ก็คือมวลชนครับ คนรักการแดนซ์ที่คุณครูใหญ่บอกไปนั่นเอง จริงๆ แล้วภารกิจที่คุณครูใหญ่มอบให้ นอกจากจะโชว์คอนเสิร์ตแล้ว น้องๆ ยังจะต้องมานำคุณพี่คุณน้าคุณอาเหล่านี้เต้นแอโรบิกอีกด้วยครับ โอ้โห อะไรกันนี่ แล้วที่สำคัญน้องๆ ต้องสอนท่าเต้นฮุกมวลชนอีกด้วย จะสนุกแค่ไหนติดตามช่วงหน้าครับ
ร้อนไหมคะเอาเก้าอี้เดี๋ยวพี่พัดให้นะ ไม่ต้องห่วงแล้วเรามีตัวช่วย โอ้ยดีจังเลยทีมงานของเรามีแอร์เคลื่อนที่ของเซ็นทรัลแอร์ด้วย เย็นจังเลยพัดไม่ต้องใช้แล้ว
และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เจ้าของฝันตัวน้อยๆทั้ง 6 คน จะมาแสดงความสามารถทั้งร้องและเต้นไปพร้อมๆกับมวลชนผู้รักการแดนซ์ล่ะครับ น้องๆเขาจะเป็นผู้นำเต้นกันได้ดีขนาดไหน เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เทรนเนอร์และเด็กๆของเราจะร่วมกันทำงานบนเวทีแห่งนี้นะครับกับการสวมวิญญาณเป็นผู้นำท่าเต้น ให้กับมวลชนที่อยู่ด้านล่าง ก่อนอื่นผมขอแนะนำครูผู้ช่วยอีก2ท่านนะครับที่จะช่วยเพิ่มดีกรีความสนุกให้มากยิ่งขึ้นนะครับนั่นก็คือครูชีพ และก็ครูโอครับ และนอกจากนี้ผมต้องขอแนะนำกรรมการผู้ตัดสินที่จะคอยดูแลแล้วก็ชี้แนะศิลปินตัวน้อยๆของเรานะครับเพื่อพัฒนาที่ดีในวันข้างหน้านะครับ พวกเขาคือ ครูฟ้าใส ครูทัน และก็ commentator พิเศษ ครูเป็ดมนชีพครับ
กติกาการตัดสินของรายการ The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวทีปี 2 คะแนนของผู้ชนะครึ่งหนึ่งจะมาจากคะแนนรวมของคณะกรรมการในแต่ละสัปดาห์ และอีกครึ่งหนึ่งจะมาจากคะแนนโหวตในวันคอนเสิร์ตสดครั้งสุดท้าย
ตอนนี้เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยนะครับคงอยากจะเห็นความสามารถของศิลปินตัวน้อยๆและก็เทรนเนอร์นะครับ ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีความเป็นทีมเวิร์กกันได้ดีสักแค่ไหนนะครับคู่แรกขอเชิญทีหนึ่งน้องมินและเทรนเนอร์จอยครับ
สวัสดีค่ะครับ
เริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับ หนุ่มน้อยเคป๊อปจากคู่ที่ 1 น้องมินและเทรนเนอร์จอยครับ
วันนี้เป็นเกียรติมากๆนะคะ จะขออนุญาตครูเต้นแอโรบิกนะคะเป็นเทรนเนอร์กับน้องจะมานำท่าเต้นในวันนี้นะคะท่ามันจะเป็นอย่างนี้นะคะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ดีดนิ้วสองทีนะคะ แล้วก็ ย่อทางซ้ายเอาขาซ้ายมาชิด แล้วขาซ้ายไปข้างหน้าแล้วก็มาชิด ทีนี้ขาขวาไปข้างๆแล้วมาชิด ขาขวาไปข้างหน้าแล้วมาชิดนะคะ ลองดูอีกทีนะคะ
Sorry, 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 sorry. Nicka, nicka, nicka,
ซ้ายชิดซ้ายขวาอ้าวขวาซ้ายชิดซ้ายชิดขวาชิดขวาชิด
ดูเทรนเนอร์จอยกับน้องมินเขาสาธิตท่าฮุกมวลชนกันไปแล้วทีนี้เรามาสนุกไปพร้อมๆกันเลยครับ
อย่างนี้ค่ะ ไหวไหมคะไหวไหมคะ
Sorry, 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 sorry. Nicka, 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 manza, nicka, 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 bada, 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 shorty, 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 nicka. Suni maka, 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 nega, part 보는 눈빛 속에 눈빛 속에 나를 미치 나를 미치 뭐해 homie no 걸어오는 너의 모습 너의 모습 너는 미친 내 심장을 받고 왔나 봐. 어렵게나 당당하게 웃는 너는 매력적 작은 여자 이 세계는 승의 길은 보편적 도도하게 격심하게 정말 너는 환상적 돌이킬 수 없을 만큼 내게 빠져버렸어. Sorry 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 니께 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 빠져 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 버렸어. Shorty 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 눈이 부시 부시 손이 만큼 만큼 내게 미쳐 미쳐 딴딴딴 따란 딴 따란 딴딴 딴 따란 딴 딴딴 따란 딴 따란 딴 딴. Hey, go, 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 go. I know you do me 생각 전개 무사시 하는 밖에 안 보여. 맘에 내가 자리 잡았는지 내게 말해줘. 심사랑 내게 말해 내게 너를 잡겠다. 이 세상에 그런 사람 발이 흔들린 여기 그냥 몰래 그냥 몰래 시기하면 하는 말 내게 볼렵다면 그건 그대들이 쉬는 거. Sorry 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 니께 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 먼저 니께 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 빠져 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 버려. Shorty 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 눈이 부셔 부셔 손이 만큼 만큼 내게 미쳐 미쳐 딴딴 딴 따란 딴 따란 딴 딴 따란 딴 딴 따란 딴 따란 딴. Sorry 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 니께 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 빠져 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 버려. Shorty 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 눈이 부셔 부셔 손이 만큼 만큼 내게 미쳐 미쳐 baby. Show day.
เหนื่อยใช่ไหม
มากครับ
เป็นไงมั่ง
ก็เต็มที่อะครับ แต่ว่าก็มีเสียงหลงหน่อยครับ
13 คนร้องแล้วมินก็รวบ รับเหมาค่ะ คนเดียวร้องอ่ะ ซึ่งมันค่อนข้างยากเขา run ได้อย่างเงี้ยก็เก่งแล้วว่าเราเต้นเยอะขนาดเนี้ยเราก็แบบ เออเขาทำได้ในวันนี้เลยก็แบบว่าโอ๊ยสุดยอดอะไรเงี้ย ถ้าบังคับ ครบสิ ครบค่ะ ครบหลายรอบ